เนี่ยเนี่ยนักข่าว
ลองรวมมาวิ่งมานี่ ดูข่าวเมื่อคืนนะคน
เออนุ่มรอแป๊บ ถ้าขึ้นบนสองคนจะไปคนหนึ่ง นุ่มจุดทูปมา ร้อยสองร้อยบาท พอกินข้าว ก็ตลอดตั้งแต่ตั้งวันที่ ยี่สิบห้ามา ยี่สิบห้าไล่บางให้ โอ้โหมากันเต็ม รถนี่จอดเต็มถนนนี่มีดนตรีมาเล่นเปิดเครื่องเสียงเล่นกัน สั่งมากินข้าว ถ่ายวิดีโอ ก็คือหนูว่า ให้ตังค์มากิน
ขายก็ได้ให้ได้
อ่ารู้อยู่แล้วครับอ่าตอนตอนตอนบนนี่ต้องพูดอะไรบ้าง
เดี๋ยวลุงบอกให้ ลูกมาขอพึ่งบารมีที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยอาดอคุณคุณต้องจุดเก้า
เปียกไหม
คุณต้องจุดเก้า
บนกี่รอบ
ตรงตรงนี้เป็นแอ่งน้ำ เด็ดหน่อยเดี๋ยวรีบ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ถ้าลูกได้ใบดำ ลูกจะมาเล่นงิ้วแก้ผ้าให้ ใครเล่นก็ได้ เดี๋ยวรอแป๊บครับ
ฟังเราลบก่อน
คุณเดี๋ยว คุณหลบไปก่อนงิ้วแสดงแล้วนะลาลาลา ลาลา ลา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 
ครับว่าวันนี้ผมมาบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ได้มัดจำไว้หนึ่งรอบ
บนครับ ก็บนไว้เก้ารอบแล้วก็ ผลออกมาก็คือฟัมบาท ทหารเกณฑ์เกินครับ เอาห้าสิบทหารพันพันกว่าครับ
นักข่าวทำไงได้ เมื่อวาน เสนาก็ หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ลูกมา ขอให้ลูกได้ใบดำ